ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต 4พรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพคะ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 งบประมาณขาดดุล 3.1 ล้านล้านบาทค่ะ ดิฉันมุ่งตรงไปที่กระทรวงแรงงาน 50,000 กว่าล้านบาท ว่า กระทรวงแรงงานนั้น จัดงบประมาณ ตรงกับแรงงานที่ตกงานมหาศาลหรือไม่ค่ะ ค่าแรง 425 บาท ดิฉันมาทวงคำสัญญาค่ะท่านประธานคะ ดิฉันมาทวงคำสัญญาแทนประชาชน เมื่อไหร่จะขึ้นค่าแรงเป็น 425 บาท เมื่อใดที่ท่านผิดคำสัญญาเมื่อสาบานแล้ว ท่านบอกว่า 425 บาทฟ้าจะลงโทษโกรธเคือง ฟ้าจะผ่าลงกลางใจของรัฐบาลค่ะประชาชนจะเกลียดชังไปนานแสนนานเลย นั่นคือสไลด์แผ่นที่2แล้วค่ะ ท่านประธานคะ ข้อมูลเศรษฐกิจแรงงานปี 2565 ค่ะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ลำบากกันทั้งครอบครัวคนตกงานค่ะคนตกงานตามสไลด์แผ่นต่อไปเลยนะคะแผ่นที่3หรือแผ่นที่4นี่คนตกงานค่ะแผ่นนี้แล้วค่ะรวมกันแล้วเกือบ 300,000 คนจริงๆแล้วกราบเรียนให้ท่านประธานด้วยความเคารพว่า คนที่ไปลงทะเบียนเป็นคนตกงานนั้น ไม่ครอบทั้งประเทศค่ะ บางคนก็ไม่ไปลงทะเบียน แต่ตรงนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติ ลงทะเบียนมาเกือบ 300,000 คนที่ตกงาน หมายความว่ากระทรวงแรงงานจัดงบประมาณไม่ตอบโจทย์ผู้ว่างงานในประเทศไทย ในขณะนี้ ดิฉันให้แกนของฟันเฟืองของแรงงานเป็นรัฐบาล ท่านนายกประยุทธ์นะคะ เป็นแกนที่ทรงอำนาจพลังมากที่สุดแต่ว่าฟันเฟืองเล็กๆที่เป็นแรงงานไม่สามารถจะสบกันได้เพราะแรงงานตกงานอ่อนล้าโรยแรงเต็มทีค่ะท่านประธานคะมันก็ไม่สามารถที่จะสบกับฟันเฟืองได้หน้านี้นั้นคนตกงานจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวเมื่อแกนของฟันเฟืองเหวี่ยง แรงงานทุกแรงงานก็กระเด็นออกไปสิคะเพราะว่าไม่สามารถจะสบกับฟันเฟืองตัวใดได้นี่คือคนตกงานค่ะ แล้วเมื่อไหร่รัฐบาลกับคนตกงานถึงจะเป็นฟันเฟืองที่สบกันได้เมื่อนั้นประเทศไทยจะรุ่งเรืองเจริญเติบโตไม่มีที่สิ้นสุดไม่เหมือนขณะนี้ที่คนงานตกงานจำนวนมหาศาลแผ่นต่อไปเลยค่ะ จำนวนมหาศาลเมื่อเป็นจำนวนมหาศาลแล้วค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน แรงงานเล็กๆดิฉันอยู่ในกรรมาธิการแรงงาน วันไหนที่มีประชุมกรรมาธิการแรงงานนั้น น้ำตาอาบหน้าทุกครั้ง เขาเล่าเรื่องการตกงานแล้ว ต้อง ดูแลครอบครัว ส่งลูกเรียนพ่อแม่ที่แก่เฒ่าจะต้องเลี้ยงดู ต้องบอกว่าเลือดตาแทบกระเด็นทุกคน น้ำตาไม่เคยแห้งจากใบหน้าผู้ใช้แรงงานเลยค่ะ ในหน้านี้นั้น กราฟดูกราฟสิคะว่าคนตกงานจำนวนเท่าไหร่นะคะ เป็นปีคริสตศักราช 2020 กับ 2021 เอา 543 บวกเข้าไปค่ะจะเป็นพุทธศักราชค่ะนี่คือ สอนมาอยู่นมนานกาเลนะคะไม่ได้ยากอะไรเอา543บวกเข้าไปพอ543บวก2020ก็เป็น2563 53บวก2021ก็เป็น2564ใกล้ๆนี้เองค่ะข้อมูลพอข้อมูลตัวนี้ออกมาแล้วเห็นไหมคะว่าคนตกงานมหาศาล คนตกงานมหาศาลโดยเฉพาะบัณฑิตตกใหม่จบใหม่ค่ะท่านประธานค่ะบัณฑิตจบใหม่ ที่ จบมาแล้วไม่มีงานทำ สไลด์เลื่อนลงเลยค่ะเพราะว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาให้กำลังใจดิฉันค่ะฉายให้เห็นท่านด้วยนะคะอยู่ตรงหน้าดิฉันนี้เองค่ะบอกว่าเอาลงเลยค่ะนะคะ หมายความว่าบัณฑิตจบใหม่ว่างงาน เรือนล้านคนค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะ เสียดายไหมคะรัฐบาลนี้สามารถย่อยความรู้ใหม่ๆเป็นจุลินทรีย์ได้ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง บัณฑิตตกงานเรือนล้านคน แล้วรัฐบาลชุดนี้สามารถที่จะย่อยสลายความรู้จากมันสมอง ไม่มีงานทำและไม่มีงานทำเดินย่ำเท่าไหร่ก็ไม่มีงานทำเนี่ยนะคะ เรือนล้านคน เป็นความสามารถที่ย่อยสลายความรู้ใหม่ๆเป็นจุลินทรีย์ได้ แก้ปัญหาไม่ได้ความรู้ใหม่ๆก็ถูกย่อยสลายไปด้วยความ สามารถของรัฐบาลที่มือไม่ถึงแม้นกระทรวงแรงงานจะพยายามสักเท่าใดก็ตามค่ะ ท่านประธานคะดูต่อไปเลยค่ะ ขึ้นแผ่นสไลด์ต่อไปนิดเดียวนะคะขึ้นแล้วรีบเอาลงเลยค่ะเพราะว่า ตอนนี้ มันเป็นเวลาที่พี่น้องประชาชนของบ้านดิฉันนะคะทานข้าว ตอนนี้กำลังจ้องดูทีวีว่าแรงงานจะเป็นไปในทิศทางใดค่ะท่านประธานกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ ท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจพลังบริสุทธิ์ของดิฉันและพลังบริสุทธิ์ใจของประชาชนจะนำพาประเทศชาติไปถึงฝั่งฝันได้แน่นอนในรัฐบาลชุดหน้าค่ะ SME ค่ะท่านประธานคะ ถ้ารัฐบาลเก่งแรงงานเก่ง สามารถสร้าง SME ขึ้นมาได้สักแสนราย แรงงานจะเกิดขึ้นประมาณ 500,000 ถึงล้านคน แค่แสนรายนี้นะคะแรงงานจะถูกจ้างเนี่ยค่ะ 500,000 ถึงล้านคน แต่ในข้อมูลของรัฐบาล จะไม่ถึงแสนคนด้วยซ้ำไป ท่านคิดอะไรอยู่คะ อย่างนั้นแล้วฉะนั้นแล้วฟันเฟืองตัวน้อยๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสบ ฟันเฟืองกันเข้าเพื่อหมุนต่อไป ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ดิฉันชอบคำคมคำหนึ่งนะคะถ้าบินไม่ได้ให้วิ่ง วิ่งไม่ได้ให้เดิน เดินไม่ได้ให้คลาน คลานไม่ได้ทำอย่างไรก็ได้จะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ได้หมายความว่าประเทศไทยจะหยุดนิ่งไม่ได้ที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายมามากมายนั้นหมายความว่าคืบคลานไปอย่างช้าๆทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาคนในประเทศไปได้แล้ว เลือดตาแทบกระเด็นนองหน้าผู้ใช้แรงงาน นองหน้าเกษตรกร นี่คือความเหลื่อมล้ำ ชนชั้นในประเทศไทยค่ะ ต่อไปค่ะ ขึ้นไม่นานนะคะผลกระทบต่อโรงงานอุตสาหกรรมค่ะท่านประธานคะในกระทรวงแรงงาน เรื่องนี้นั้นในกรรมาธิการของดิฉัน เวลาที่ กรรมาธิการแรงงานเนี่ยค่ะเวลาที่ โรงงานปิด ท่านประธานคะ มาทีละ400คนให้เข้าไปได้ในกรรมาธิการครั้งละ20คน ดิฉันได้ยินเสียงเต้นของหัวใจที่สะอื้นทีที ทำไมเราจะต้องชอกช้ำนานขนาดนี้คะ เราชอกช้ำจากโควิดมา2 ปี นี่ปีที่3แรงงานยังชอกช้ำกล้ำกลืนอีก ดิฉันเห็นแรงงานท่านหนึ่งบอกว่า มีนายเป็นชาวเยอรมันบอกว่าเงินเดือนดิฉันเนี่ย 15,000 ท่านลดมาให้ 9,000 ทุกคน อยู่ต่อเถอะค่ะอย่ากลับประเทศท่านเลยดิฉันพร้อมที่จะรับเงิน 9,000 นี้กับเพื่อนในโรงงานทุกคน ดิฉันได้ยินเสียงหัวใจเขาสะอื้น ได้ยินเสียงของเขาสั่นเครือ เห็นน้ำตาเต็มสองเบ้าตา นี่คือโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม 2,612 โรงขยายกิจการ 255 แห่งเลิกกิจการ 697 แห่ง ตามอะไรกันก็ไม่ได้ เข้ามาทุกครั้งเดือดร้อนทุกครั้งดิฉันอยู่ด้วยทุกครั้ง อย่างน้อย แม้ดิฉัน เป็นครูบ้านนอกจะไม่มีเงินแม้กระทั่งช่วยค่ารถเขากลับบ้านดิฉันก็เข้าไปปลอบประโลมว่าต้องอยู่ให้ได้ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็ผ่านไปต้องอยู่ให้ได้เราเกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเราฆ่าตัวตายทางพุทธศาสนาเราจะบาปที่สุด แค่นี้ดิฉันก็เป็นกำลังใจให้เขาที่สุดของที่สุดแล้วค่ะ การย้ายฐานการผลิตจากกลุ่มทุนใหญ่ ค่ะท่านประธานค่ะ ทั้งเลิกกิจการทั้งย้ายฐานการผลิตเพราะ คำเดียวเท่านั้นสั้นๆก็คือ ไม่เชื่อมั่นในรัฐบาล ที่มาจากรัฐประหาร แล้วสืบต่ออำนาจ ประชาธิปไตยปลอมๆย้ายกันหมด แล้วคนที่จบป.6 ม.3 ม.6 ต้นทุนชีวิตเขาน้อย เร่มาขายแรงงานในกรุงเทพ โรงงานปิดมากมายมหาศาลอย่างนี้กลับไปบ้าน แหล่งน้ำที่อีสานอยู่ไหนคะท่านประธานที่เคารพค่ะ นั่นคือเสียงสะอื้นทีๆถ้าหัวใจผ่าออกมาได้น้ำตาเขาจะเต็มหัวใจทั้งสี่ห้องไหลบ่ากันแรงเลยทีเดียวค่ะท่านประธานคะ นั่นคือ กระทรวงแรงงานไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เลยแม้จะ 50,000 กว่าล้านก็ตามเพราะมันน้อยนิดเหลือเกิน ค่ะแล้วก็ หลังนอกจากนี้แล้วค่ะ กระทรวงแรงงานสไลด์แผ่นสุดท้ายมาเลยค่ะ สไลด์แผ่นสุดท้ายมาเลยนะคะกระทรวงแรงงานดูแล ผู้ แรงงานในวัยชราภาพน้อยมาก8 ล้าน ต้องบอกว่า8 ล้านค่ะท่านประธานค่ะอบรม ว่าถ้าคุณยังมีแรงอยู่คุณจะต้องทำอันนี้นะคุณถึงจะไม่เหงาคุณถึงจะมีคุณค่ามันไม่ใช่ค่ะ คน60ต้นๆเนี่ยสามารถที่อยากจะมี กำลังแรงกายและสามารถที่จะ ทำให้ตัวเองนี่มีรายได้ขึ้นมาเลี้ยงครอบครัวดิฉันออกไปเยี่ยมครอบครัวหนึ่งค่ะ ก็ถามว่าหนู ได้เงินไปโรงเรียนเท่าไหร่ลูกวันละ20 บาทค่ะบางวันก็ไม่ได้ เอาทำไมไม่ได้ล่ะคะเพราะว่าตาหนูไปขุดปูค่ะวันไหนขุดไม่ได้หนูก็ไม่ได้20 บาท ยังไปขุดปูอยู่ค่ะ ถ้าท่านเห็นในแวดล้อมของท่านเนี่ย มีแต่คนร่ำรวยมหาศาลเลยแต่ดิฉันเห็นในแวดล้อมของดิฉันเนี่ย มีแต่ความยากลำบาก ความทางของความเหลื่อมล้ำ กระทรวงแรงงานสามารถที่จะทำได้หรือไม่ ท่านจะมาอธิบาย108 1,900ของโครงการแต่มันไม่ถึงคุณตาที่อยู่ในวัยชราภาพที่ขุดปูค่ะท่านประธานค่ะ คนนั้น นั่นคือสิ่งที่สะเทือนใจเป็นที่สุดดิฉันจึงไม่สามารถที่จะรับร่างได้ค่ะท่านประธานคะเพราะว่า สิ่งที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดนั้นมันทำให้ ดิฉันว่าการจัดงบประมาณของรัฐบาลในชุดนี้นั้นไม่เป็นธรรมไม่สามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ดิฉันก็เลยบอกว่าหรือจะให้แรงงานสิ้นแผ่นดินกรบ ตะวันชิงพรบแรงงานหายมลายหนี หรือจะเหลือแต่อาวุธยุทธวิธี แผ่นดินนี้จะทิ้งทานแรงงานไทยหรือ ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณ